ค่ะวันนี้มาเจอกับน้องซันนี่นะคะ วันนี้จะมาส่งมอบรถทั้งหมดนะคะอ่าสามคันค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันนะคะเพราะว่ามีคนทักมากว่าพูดกลางทองแดงตกเดี๋ยววันนี้น้องซันนี่จะพูดใต้นะคะ ค่ะคันนี้นะคะลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นรถรุ่น แอล ดี เอ ค่ะ ห้องหนองบุ้งค่ะ จากกงกีดีค่ะ ค่ะอีกคันหนึ่งนะคะห้องหนองหนองสั้นค่ะคันนี้หนองสั้น อุดหนุนกับผีซันนี่มานะคะพวงนี้เป็นพวงสีโรคเลเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเลยค่ะ ไม่เคยลืมกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้ตกแต่งสวยงามเลยค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ วันนี้พี่ซันนี่ก็เลยใส่เสื้อให้ตรงกับคอนเซ็ปต์เลย เรื่องเขียวแดงค่ะ แดงคันหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นรถรถ เอฟ เอ็กซ์ สามร้อยหกสิบแรงมานะคะ น้องตั้งใจในการบรรทุกขนส่งอ่าเศษยางพาราค่ะ วิ่งขึ้นเหนือลงใต้นะคะรับรองว่าไม่สะดุดเลยค่ะ นะคะ คุณลูกค้าค่ะส่วนอีกคันหนึ่งค่ะ เป็นรถที่แดง เอฟ พี เอ็ม สองร้อยสี่สิบแรงมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะเป็นข้องลูกค้านะคะสีนี้นะคะกับอรชรจากเฉียงใหญ่ค่ะลูกค้า สวยมากเลยค่ะรุ่นนี้มีแรงมาถึงสองร้อยสี่สิบแรงมาเลยค่ะใช้ในการบรรทุกขนส่งสินค้านะคะ เป็นรถสิบล้อ เอฟ พี เอ็ม เผาเดียวนะคะเหมาะมากเลยค่ะสำหรับการขนส่งนะคะ ในในทางเรียบนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจสอบถามรถบรรทุกอีซูซุทุกรุ่นรถยนต์อีซูซุทุกรุ่น ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ปีซันนี่นะคะศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้าหกนะคะ หรือว่ามาทางเพจอ่าซันนี่อีซูซุอ้อมค่ายได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะดุดลูกค้าทุกคนนะคะ เป็นเครือญาติกันนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องใดรับรองว่าจัดเต็มให้ทุกอย่างของตรงของเต็มพูดมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเต็มที่เลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ยินดีรับใช้บริการนะก็แหล่งร่างการใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ